เวลาของคนโสดมาถึงแล้วค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน จะเป็นคุณหรือเปล่าที่หัวใจจะไม่เหงาอีกต่อไป มีคนเข้ามาให้หัวใจดีดานะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้คบเด็ก มีเด็กมาสนใจหรือว่าคุณไปชอบเด็กนะคะ ได้แก่คนที่เกิดในวันพุธค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระมัดระวังในเรื่องของการปุ๊บปั๊บรับโชคด้วย วันหนึ่งที่มีเด็กมาสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดในวัน พฤหัสค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการปึ๊บปั๊บรับโชคด้วย ดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะ ต่อไปนะคะที่เกณฑ์ความรักพุ่งสูงมากๆเลยค่ะ ได้แก่คนโสดที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ โดยที่บรรยากาศนะคะ คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้ค่ะ ถือว่าถูกใจทั้งคู่เลย คนโสดนะคะ อีกวันหนึ่งที่ดวงความรักพุ่งสูงมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสำหรับวันศุกร์นะคะ คุณจะได้รู้จักคนคนนั้นจากเพื่อนจากคนรู้จักของคุณแนะนำมาให้ และสามารถพัฒนาได้